น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ตกอับขัดสน จุดธูปห้าดอก นึกถึงกู ขออะไรก็สำเร็จ หลวงปู่เมฆ วัดลำกระดาน หลวงปู่ท่านสั่งไว้ว่า ถ้าจะนึกถึงกูให้จุดธูปห้าดอก ถ้าจะบนให้จุดธูปเก้าดอก แค่มึงนึกถึงกู เรียกปู่ก็จะสำเร็จ รูปของกู ของของกู ไม่ต้องเสก ไม่ต้องทำก็สำเร็จแล้ว เรื่องนี้จะเป็นด้วยสรรพคุณของไม่เคยตาย หรือด้วยพลังบารมีของหลวงปู่เมฆ แม้วิทยาการจะก้าวหน้า แต่หลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็ยากที่จะหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย หลวงปู่เมฆเคยกล่าวว่า กูยังไม่ตาย กูยังไม่ไปไหน พวกมึงเตรียมสถานที่ไว้ให้กู แล้วกูจะมา ในงานประจำปีของหลวงปู่ มีศิษย์มากราบนมัสการมากมาย ท่านอาจารย์อ้วน ทั้งเป่า ทั้งรักษา ผู้คนไม่หวาดไหว ซึ่งก็จะราบรื่นกว่าปกติ แสดงว่าในช่วงงานของหลวงปู่ ท่านมาอยู่ด้วย เมื่อครั้งที่ชายแดน ด้านตะวันออกกำลังร้อนระอุ วันหนึ่งก็มีบรรดาทหารพรานพากันมาที่วัด เพื่อมาขอนมัสการหลวงปู่เมฆ บรรดาทหารพรานต่างโชว์ปลัดขิกของหลวงปู่ บอกว่าเพิ่งรอดตายจากระเบิด หลังจากที่รับปลัดขิกจากมือหลวงปู่ไม่กี่ชั่วโมง ต่างอ้างว่าหลวงปู่ไปแจกถึงสนามรบที่ตาพระยา เมื่อตรวจวันเวลาเหล่าทหารอ้างแล้ว เป็นที่ฮือฮา ปรากฏว่าหลวงปู่นอนอาพาธอยู่ที่กุฏิ เรื่องนี้หลวงปู่ได้แต่หัวเราะ ฮือฮือก็แปลกดีนะ หลวงปู่สั่งไว้ว่า ถ้าจะนึกถึงกูให้จุดธูปห้าดอก ถ้าจะบนให้จุดธูปเก้าดอก แค่มึงนึกถึงกู เรียกปู่ก็จะสำเร็จ รูปของกูของของกู ไม่ต้องเสก ไม่ต้องทำก็สำเร็จแล้ว คาถาบูชาหลวงปู่เมฆ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหัง เมโค สัจจาสะโพ นามะเต ประสิทธิเม เอหิ อะโห นะโมพุทธายะ พุทธสังมิ นะชาลีติ อุอากะสะ มิเต พาหุหะติ อะหังวันทามิ สัพพทา สัพพลาภัง ประสิทธิเม วันนี้จะขอนำเรื่องเล่าความขลังความศักดิ์สิทธิ์ปลัดขิกของหลวงปู่เมฆมาให้ทราบกันสองเรื่อง สมัยที่ท่านยังมีสังขารอยู่ ผมได้ไปขอปลัดขิกจากท่านหลายครั้ง ท่านใจดีมาก ทำแจกให้โดยไม่มีราคา ท่านให้มาครั้งละนับสิบตัว ผมได้มาก็แจกจนหมด มีเพื่อนคนหนึ่งไปรับจากมือท่านเป็นกำมือรวมสิบตัว ขณะที่ท่านว่าคาถาประสิทธิให้ มีตัวหนึ่งพ่นน้ำใส่เพื่อนจนเสื้อเปียก จะว่าเป็นเทียนที่ชุบไว้ก็ไม่ใช่ เพราะแห้งหมดแล้ว ก่อนจะแจกท่านต้องเสกข้ามคืน เพื่อนผมคนนี้ชอบเที่ยวอาบอบนวดมาก มีหมอนวดประจำอยู่คนหนึ่ง ปกติไม่ค่อยมีชั่วโมงมากนัก เพื่อนจึงให้ปลัดตัวนั้นไป บอกให้ก่อนออกจากบ้านให้อธิษฐาน ภายหลังเพื่อนไปเที่ยวอีก หมอนวดคนนี้ชั่วโมงไม่ว่างเลย หลายครั้งที่ไม่ได้ใช้บริการ บางครั้งต้องรอคิวนานมาก อีกคนที่ได้รับปลัดไป คนนี้เป็นอิสลาม อยู่สี่แยกบ้านแขก ตั้งแต่ได้รับไป อยู่ไม่ติดบ้านเลย ภรรยากุ้มใจ เพราะแกมีผู้หญิงติดมาก วันหนึ่งต้องมาขอวิธีแก้กับอาจารย์ผม ท่านสอนคาถาให้บทหนึ่ง ให้เป่าปลัดเวลาสามีเผลอ หรือเอาออกจากตัว ภรรยาทำตาม ตั้งแต่วันนั้นมาก็อยู่ติดบ้านไม่ไปไหนอีกเลย ของดีกูไม่มี กูมีแต่คอ ยังจำติดแน่นสองหู ไม่ได้ทะลุไปไหน คิดถึงทีไร ก็อมยิ้มไปทุกที เรื่องเป่าหัวในงานพุทธาภิเษกที่เคยเขียนถึง หลวงปู่เมฆท่านจะไม่เป่าให้ใครเด็ดขาด จนกว่าจะเสร็จพิธี นั่นแหละค่อยมาเป่ากันท่านว่า เจ้าภาพเขาจัดพิธีต้องลงทุน ใช้เงินทองมากมาย เขาไว้ใจเรามาร่วมพิธี เราต้องทำให้เขาก่อน เอาพลังที่เตรียมไว้มาใส่ในวัตถุมงคล ให้สมกับที่เขาไว้ใจเราจึงน่ายินดี ใครที่มีวัตถุมงคลที่หลวงปู่เมฆเข้าร่วมพิธีต้องมีพลังขลังของท่านอยู่เต็มเปี่ยมแน่นอน พิธีพุทธาภิเษกครั้งสุดท้ายที่หลวงปู่เมฆเข้าร่วมคือพิธีวัดดวงแข ซึ่งท่านกับหลวงปู่วิเวียนรักใคร่นับถือกัน หลวงปู่ต้องนั่งรถเข็นเพราะกำลังอยู่ในช่วงอาพาธ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นพิธีใหญ่ มีคณาจารย์ หกสิบ รูป ซึ่งระบือนามในยุคนั้นร่วมนั่งปรก ในพิธีครั้งนั้น หลวงปู่ได้ออกจากพิธีเป็นรูปสุดท้าย เรียกว่าเสกทิ้งทวนกันละ ใครมีพระรุ่นนี้อยู่ในครอบครอง รับรองว่าดีแน่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หลังจากกลับจากร่วมพิธีพุทธาภิเษกที่วัดบวรนิเวศ หลวงปู่เมฆสั่งให้ตามลูกศิษย์ผู้หนึ่งมาพบทันที เมื่อลูกศิษย์ผู้นั้นมาพบ หลวงปู่เปิดฉากทันที ต่อไปนี้มึงไม่ต้องทำพระมาให้กูอีกแล้ว ทำไมล่ะหลวงปู่ ถามงงงๆ มึงไม่ไว้ใจกู เอาพระของกูไปเข้าพิธีที่วัดบวรทำไม หลวงปู่รู้ เออสิวะ ของของกู ทำไมกูจะไม่รู้ ของที่อยู่ในพิธี คลุมผ้าขาวไว้ เป็นเหรียญรูปหลวงปู่เมฆ ด้านหลังเป็นรูปฤาษี มีผู้ปรารถนาดี เพื่อเพิ่มความเข้มขลัง จึงนำไปฝากพิธี นี่แหละเสือที่ไม่ยอมขอเนื้อใครกิน แต่ยอมสละเนื้อของตัวให้ หลวงพ่อสวัสดิ์แห่งสำนักเมาสุขาชลบุรี ท่านจะปฏิเสธทุกครั้งที่มีผู้มาขอให้ท่านประสิทธิ์ วัตถุของท่านที่บูชามาของทุกอย่างได้ทำมาอย่างดีแล้ว ถ้าไม่เชื่อใจกันไม่ต้องเอาไป อหังการเสียไม่มี มีหลายท่านสงสัยเรื่องสรรพคุณของไม้เขยตาย ซึ่งมีอยู่หลายตำนาน ตามแต่ละท้องถิ่นก็เล่าต่อกันมา แต่ก็คล้ายๆกัน ทางแม่กรองเรียกไม้เขยตาย แม่ใหญ่เป็น แต่หลวงปู่เมฆท่านเรียกไม้เขยตาย แม่ใหญ่ตอแหล ท่านเล่าว่า แม่ใหญ่กับลูกเขยออกไปทำนา ระหว่างทางลูกเขยถูกงูกัด พิษเข้าหัวใจเลยตาย แม่ยายจะแบกศพลูกเขยกลับบ้านไม่ไหว เลยตัดกิ่งไม้ อยู่ที่บริเวณนั้น มาคลุมศพลูกเขยไว้ แล้วกลับบ้านไปตามคนมาช่วยเอาศพลูกเขยกลับบ้าน ยางกิ่งไม้ที่แม่ยายตัดคลุมศพลูกเขย ก็ไหลเข้าปากลูกเขย ผลลูกเขยก็กลับฟื้นขึ้นมา แม่ยายเมื่อตามคนมาช่วยก็นั่งเกวียนมา แต่พอมาถึงเห็นลูกเขยฟื้น ชาวบ้านเลยหาว่าแม่ยายโกหก เลยเรียกไม้นั้นว่าไม้เขยตายแม่ยายตอแหล นี่ถ้าเป็นแม่ยายบางคนคงถูกบีบคอเป็นของแถม ให้แน่ใจว่าตายแน่ๆก่อนเอาไม้มาคลุม งูกลัวไม้เขยตายจริงหรือไม่ อย่างไม้เขยตายทำให้คนที่ถูกงูกัดตายฟื้นขึ้นมาได้จริงหรือไม่ คงไม่กล้าชี้ชัด แต่คนรุ่นเก่าแถวบ้านผม เมื่อออกนาต่างห้อยประหลัดขิกของหลวงปู่เมฆกันเป็นพวง ไม่เว้นแม้แต่ผู้หญิงก็ไม่เห็นงูมาตอแย ขนาดเป็นฤดูงูผสมพันธุ์วางไข่ ซึ่งเป็นช่วงที่งูดุที่สุด เมื่อเห็นรูปหลวงปู่เมฆนั่งบนงู ไม่ใช่ท่านเกิดปีมะโรง แต่เป็นความหมายว่าท่านเป็นผู้สยบงู งานประจำปีนมัสการหลวงปู่เมฆ เมื่อปีที่แล้ว คุณเรนูฮิรายามา สาวไทยชาวเมืองพิจิตร แต่งงานกับหนุ่มคริสเตียนชาวญี่ปุ่น พักอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ได้มาบนขอลูกกับหลวงปู่เมฆ งานปีนี้คุณเรนูได้กลับมาอีกครั้งกับทายาทที่อยู่ในครรภ์ พร้อมด้วยโชคดีสองชั้น เมื่อตอนตั้งท้องใหม่ๆ ปรากฏว่าเป็นท้องนอกมดลูก ซึ่งเด็กในท้องไม่มีโอกาสรอด คุณเรนูได้ฝนประหลัดขิกไม่เคยตาย ที่ท่านอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สร้าง มอบให้ไปกินกับน้ำ ผลก็คือเด็กได้เคลื่อนกลับเข้าไปอยู่ในมดลูก สร้างความแปลกใจให้กับคณะแพทย์ชาวญี่ปุ่น ทุกวันนี้สามีชาวญี่ปุ่นของคุณเรนู ห้อยเหรียญหลวงปู่เมฆอย่างเต็มภาคภูมิ ลืมไม้กางเขนไปเลย ท่านอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเป็นเพราะบารมีขององค์หลวงปู่เมฆ เพราะท่านจะทำอะไรก็ขอบารมีหลวงปู่ทุกครั้ง หลวงปู่ก็สั่งไว้ว่า ถ้าจะนึกถึงกูให้จุดธูปห้าดอก ถ้าจะบนให้จุดธูปเก้าดอก แค่มึงนึกถึงกู เรียกปู่ก็จะสำเร็จ รูปของกูของของกู ไม่ต้องเสก ไม่ต้องทำก็สำเร็จแล้ว หลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน ท่านมีนามเดิมว่าเมฆสิทธิราชา เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งตรงกับในรัชสมัยรัชกาลที่ห้า พื้นเพก็เป็นชาวกรุงเทพมหานคร แขวงมักกะสัน เขตราชเทวี เป็นบุตรของนายเพิ่มและนางบุญสิทธิราชา เมื่ออายุครบ สิบห้า ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร ที่วัดทัศนารุณสุนทิการาม หรือวัดตะพาน ซึ่งอยู่ถนนราชปารถ ดินแดง แขวงมักกะสัน เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร โดยมีหลวงพ่อนิด เจ้าอาวาสสมัยนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์ และได้อุปสมบทต่อเป็นพระภิกษุที่วัดตะพานเรื่อยมา หลวงปู่ได้ศึกษาสมถวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนพุทธาคมต่างๆ รวมไปถึงการศึกษาตำรายาแผนโบราณ จากหลวงพ่อนิดวัดตะพาน และยังได้ศึกษาเกี่ยวกับตำรายาต่างๆ จากหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค ได้เชิญหลวงปู่เมฆไปร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลบ่อยครั้งล่วงเลยมากระทั่งอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งอุปสมบทครบ สิบ พรรษา ท่านจึงได้สึกออกมามีครอบครัว แต่ท่านยังไม่ละทิ้งวิชาต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมา ได้ศึกษาเพิ่มเติม ทั้งทางด้านพุทธาคม และศึกษาเกี่ยวกับยาแผนโบราณ หลวงปู่เมฆท่านคอยรักษาช่วยเหลือชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณไสยหรือการรักษาโรคต่างๆ ตำรายาแผนโบราณที่ได้ร่ำเรียนมาแถวบริเวณซอยรางน้ำ แขวงถนนพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร เป็นที่รู้จักดีในนามหมอเมฆ จนมีชื่อเสียงโด่งดังไปถึงฝั่งพระโขนง เมื่อหลวงปู่เมฆอายุ หกสิบสอง ปี หลวงปู่เมฆได้ทำการอุปสมบทเป็นพระภิกษุอีกครั้ง ที่วัดนางคันจันตรี หรือวัดคลองเจ็ด ตำบลลูกกา อำเภอลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยมีพระครูพิทักษ์สัญญสาร วัดนางคันจันตรี เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อชิด วัดแจ้งลำหิน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูสุวรรณพัฒนกิจ หลวงพ่อทอง สัจจวโร วัดลำกระดาน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ โดยมีขุนพุ่มค้ำประกันในงานบวชให้ แล้วมาจำพรรษาที่วัดลำกระดาน โดยได้รับฉายาว่า สัจจาสะโพ หลวงปู่เมฆ สัจจาสะโพ ท่านได้ถึงแก่มรณภาพ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รวมสิริอายุ แปดสิบห้า ปี ปัจจุบันสังขารหลวงปู่เมฆอยู่ในโลงแก้วที่วัดลำกระดาน จนถึงปัจจุบัน และในอดีตหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานได้สร้างปลัดขิกโดยสร้างจากไม้เขยตาย ซึ่งมีสรรพคุณในตัว คือรักษาพิษงู อาการอื่นๆ เช่น อาการปวดท้องประจำเดือน รักษาพิษแมลงกัดต่อย ซึ่งเป็นภูมิปัญญา โดยผสมผสานระหว่างพืชสมุนไพร กับเครื่องรางของขลัง ของหลวงปู่เมฆทำให้พกพาไปไหนได้สะดวก ซึ่งทำให้รักษาได้ทันท่วงที เพราะมีปลัดขิกหลวงปู่เมฆติดตัวไว้ตลอดเวลา นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ